สวัสดีค่ะ ฟิล์มค่ะ วันนี้ฟิล์มนะคะ ก็จะมารีวิวสกุชชี่เซอร์ไพรส์ปอมปอมปุรินค่ะ จากร้าน ที ที Toy Train นะคะ นี่ค่ะ แพ็กเกจก็จะเป็นแบบกล่องนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นรูปปอมปอมปุรินนะคะ ทั้งหมด สี่ แบบฟิล์มนะคะ ก็อยากได้แบบที่หนึ่งมาก แต่ว่าจะเป็นแบบเซอร์ไพรส์นะคะ เพื่อนๆนะคะ มาลุ้นพร้อมกับฟิล์มเลยค่ะว่าฟิล์มนะคะจะได้ปอมปอมปุรินแบบไหน นี่นะคะ ได้แบบไหนเอ่ย เพื่อนๆนะคะ มาลุ้นพร้อมกับฟิล์มเลย คือได้ตัวไหนเอ่ย คือตัวไหนเอ่ย ได้ตัวที่สามนะคะ ที่จริงนะคะ ฟิล์มอยากได้แบบที่หนึ่งค่ะ แต่ว่าฟิล์มนะคะ ได้แบบที่สามนี่ค่ะก็จะเป็นทรงเหมือนพวงกุญแจนะคะ นี่นะคะ หน้าตาของสกุชชี่ปอมปอมปุรินที่ฟิล์มได้นะคะนี่นะคะ ตัวปอมปอมปุรินค่ะ และด้านข้างนะคะ ก็จะมีลายเส้นค่ะ นี่นะคะ และตรงตูดนะคะ ก็จะมีเป็นรอยเหมือนดอกจันนะคะ ก็จะเป็นเหมือนอะไรสักอย่าง แต่ฟิล์มว่าไม่น่าใช่หางเพราะหางอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ บนหัวของปอมปอมปุรินก็จะมีสัตว์เลี้ยงด้วย นี่นะคะ แล้วปอมปอมปุรินก็ถือหมวกอยู่ค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ ตัวก็จะนิ่มๆ ไม่แข็งนะคะ แต่ว่านิ่ม แต่ว่าไม่สโลว์น่ารักมากเลยนะคะ สกุชชี่ปอมปอมปุริน นี่นะคะ สกุชชี่ปอมปอมปุรินเซอร์ไพรส์ค่ะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ที่ฟิล์มจะเก็บสะสมไว้ ชิ้นนี้นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ฟิล์มนะคะ ก็จะเก็บไว้เป็นพวงกุญแจด้วย เพราะว่าชิ้นมันเล็กน่ารักมากเลยนะคะ ติดตามฟิล์มฟิลได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย